เติมอีกสั้นเลย อยู่บ้านเช็คอิน
อ้าวทำไมถึงดมยาดม
อัพเป็นหวัด
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Inter Dancing on Tour ใครเอาลูกน้องมาด้วยนี่วันนี้นี่ เนี่ย
มาทุกวันเนี่ย
ใครเอาลูกน้องมาด้วยนี่
เมื่อวาน
ฮะ
มันเอาข้าวไป
โอ้มันอยากกินข้าวเหนียวหมาลาวด้วย
ทำไม
วันก่อน
ช่าง ว่าวันก่อนเรากินข้าวหลังกับบางกระบาดใช่ไหม
เดินออก 59เอง
ช่างมิ้นเอาข้าวถุงข้าวไว้ใช่ไหมผมก็ พี่เขียวตักเราก็เดินมาถ่ายคลิปเราเดินมาหันไปอีกทีไอ้นี่ไปแล้วไอ้ดำอ่ะ
ก็ 59 เอง เอาไปแล้ว
ข้าวเหนียวกับไก่โหยัง
โอ้
โอ้ยปลา
ดีนะแมวของผมด้วย วิ่งมาทันโอ้
บรรยากาศตอนเช้านะฮะ
ไอตัวขโมย ตรงนี้ไปทางไหน
เอา
วันนี้ถอดอะไรไว้สองคันอยู่ในรถในบ้านนั่น
ไปนั่งทำอะไร
รถไทยบ่
รถกระบะ
ไปนั่งทำอะไรตรงนั้น
ช่างแบงค์เขาเล่นอะไรไว้ไม่รู้
มันร้อนมันร้อน แอร์มันไม่ฉ่ำ
โอ้จะเอียงรถให้หน่อยกับ
ฮัลโหลบาท
200ต้องเข้าแล้วเนาะพี่เขียว200ต้องเข้าแล้ว
เข้าไม่ได้แล้ว
ทำไมงบไม่มีแล้ว
ตีใจบ้านมันมีสลิงตีใจ กี่แครีดอกเงี้ย แครีดอกเงี้ย
แคเรียนะ
แครีคากระเบงเหรอ
แคเรีย
เนี่ยลูกเนี่ยมันแตก
ดูสิแกนั่งทำอะไรนี่
แกให้เปลี่ยนด้วยเลยบ่
ซื้อมาแล้ว
ดอกเงี้ยนี่
ดอกเงี้ยถ่าสนอมนะ
โอ้ทำไม มันซึมเยอะจัง อารมณ์ใหญ่แต่ก่อคนขับมันจะได้เย็น
น้ำนะ วันนี้สายหน่อยครับ
สักวันจะเป็นไร ยิงแนนไปไหนแล้วยิงเอาใครขับคันฟ้าวันนี้ คุณแก
แนนขับคันอ้อบอ
เอามาทิ้งไว้อย่างเดียว
เอามาทิ้งไว้อย่างเดียวไม่ใครขับ
ไม่ขับ
เจ้าของไปแล้ว
ไปแล้วเดี๋ยวไปเมื่อวาน ไม่อยากไปแล้วนั่น <laughs> มันน่ะ
อยากไปอะไร ขับรถยังมันเลย
<laughs> ไม่ใช่จะลาออกจากกรมมาวะ
ข้าราชการดีกว่า
ต้องเจอแก๊งตะเกียบเนาะคือหรอก
คิดดูว่าเหนื่อยจนเหนื่อยไอ้เปลี่ยนแท็กวันเดียวเปลี่ยนโซ่อ่ะ2 วันอ่ะสองข้างพูดอ่ะ ไม่มีบล็อกลมนะมือล้วนๆคิดดูว่า โอ้ตายอ่ะ
ตาย
ซื้อบอกไฟฟ้าให้หมด
ไม่มีหรอกรีบอ่ะ เกี่ยวเลยคิดดูว่าตอนงานเร่งๆอ่ะใบไหนที่กระถอดอย่างเดียว อย่างเดียว
กลางคืน ค่อยใส่
เย็นมาปุ๊บขันแต่ละทีทีละ10ใบ9ใบอ่ะต้องไล่เข้าไล่เข้าทุกวันอ่ะวันละ9ใบ10ใบอ่ะเที่ยงบ้าง
ช่วงเปลี่ยนอย่างนั้นมันขับรถมาด้วยมัน
แล้วมือด้วยนะบอกมือนะ
ไป
อืม เรามาดูพี่เขียว
แต่ปัญหาคือลงงานตรงนี้จะมีเกี่ยว
อืม
เหนื่อยแล้วตั้งกลางคืนโอ้ยคิดดูว่าผมไม่ได้สว่างสักทีไม่ได้ตีสี่ ตีสี่นี่หลับแล้วหลับคาเบาะแล้วลงข้าวได้บ่หลับเอ็นเบาะหลับแล้ว
พี่ทั้งขับไอ้รถเกี่ยวทั้งขับทิลเลอร์ย้ายทีละสองคันเริ่มเหนื่อยคนขับมันจะตายก่อน
แล้วพอมาตายวันหนึ่งมาตายวันที่เที่ยงบ่ายสามนี่แหละ
ไหน กิโลเท่าไรเนี่ยเคเรียเนี่ย อันนี้บอก
ช่วงตะวันจะส่องตาเนี่ย
เปิดดู
สุดยอด
มีช่อง
คิดดูว่าหลับเปิดได้แล้วหลับข้าวมันตั้งแล้วหลับไปปุ๊บ เราไปถึงนะถึงหัวงานใช่ไหม
เดี๋ยว ไปซีเดินนะ
มันจะเป็นไอ้นี่ในร่องเนาะปุ๊บไปถึงร่องปุ๊บก็ตื่นเลี้ยวกลับมาก็หลับต่อไปเงี้ย มีครั้งหนึ่งข้ามกันนา โตมเลยปุ๊บแล้วตื่นมาอีกทีเอ้านาเขานี่หว่า ขับรถได้กลับคืน
เกี่ยวข้าวนี่ไม่กลัวอะไรนะกลัวอย่างเดียวก็กลัวพ้นไปเจ้าอื่น
นี่เจ้าของนานั้นเขาต่อคิวอีกวันได้ไหม วันนั้นน่ะข้ามของแกแกบอกเกี่ยวเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่
แกได้คิวก่อนเลย
ตอนนั้นเกี่ยวเนาะถามคุยกับเจ้าของนาว่า ถามเขาว่ากี่นากี่แปลง
แต่แถวโน้นไม่เหมือนบ้านเรา
เขาก็ยกมือมาอย่างเงี้ยบอกว่าสองเนี่ยคือ2 ไร่นะแปลงเดียว
ไม่ใช่สองแปลง
ไอเราก็จัดเก็บของฝั่งนี้เสร็จ
ข้ามนี้
ปีนคะนาบิด รถลงปุ๊บดีนะไอ้จังหวะข้าวมันล้มต้นไม้มันบังเลยก็เลยค่อยๆดันไป กินไปหมดประมาณเกือบ40 เมตรแล้ว เจ้าของนาวิ่งตามไปจะทันเนาะเดี๋ยวเจอนายาวๆที่จัดไปขึ้นไปดันสวนเต็มที่เลย
ยังเจอพี่ดนอะไรนะไอ้ไปเกี่ยวข้าวไรเบอรี่กับข้าว
อืมแปลงหนึ่งมันเป็นไรซ์เบอร์รี่อีกข้าวหนึ่งมันเป็นข้าวมะลิ
มันใส่กัน
ปนกันเลยบ่
อืม
เรียบร้อยแล้วจะเสร็จแล้วอีก2รอบจะเสร็จอ่ะ เจ้าของนาเดินมาบอกอ่ะ
แกไม่ได้ดูว่ามันต้นข้าวมันคนละต้นกันหรอก
มันมืด
มันมืดเกี่ยวกลางคืน
กลางคืน
รู้เลยถ้าเกี่ยวไงมืด
<laughs>
ผมไปช่วยสองแปลงสุดท้ายอ่ะผมเสร็จ เอา10 ล้อไปรับกลับมา พี่ดนบอกโอ้
รู้เลยมืด
ไรเบอรี่กันที่ใส่กันเลย
พอได้เยอะประมาณแบบนี้
คุณมินครับ
แต่รถเยอะ
เดี๋ยว
ไปเจอมา
รถเยอะ เยอะมาก
ที่ไปเกี่ยวมหาสารคามเงินดีสุดยอดเลย ได้แต่800 วันหนึ่งรู้ไหมไปจัดไปเท่าไหร่ มี90 ไร่นะวันหนึ่ง เกือบถึง100อ่ะ
แปลงใหญ่
แปลงไม่ใหญ่หรอกแปลงเหมือนบ้านเราอย่างนี้แหละ ตะเกียบนี่โอ้ยไอ้เจ้าของรถนี่โอ้ไม่สนใจเลยลูกน้องอยากกินอะไรจัดเต็มที่แบรนด์นี่แกซื้อมายกแพ็คมาเลย กินเลยในรถไปเปิดกินเลยวันละ2 กระป๋อง3 กระป๋องกินเลยมีปัญญากินนะ
แต่แถวนี้ยังว่าแปลงใหญ่นะแถวทุกผมไปอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยโอ้ นี่แหละเท่าบ่อนี่ได้มั้ง
โอ้ยงานทรมาน
5 ไร่ 15 แปลงอ่ะ คิดดู5 ไร่ 15 แปลงผมเจอมาแล้วไปไม่เป็นน่ะคิดดูยัง
สนุกไหม
เกี่ยวตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยัน4 ทุ่มอ่ะ5 ไร่อ่ะ
สนุกไหม
ที่เคยเจอไอ้อะไร4 ไร่ 15 แปลงเนี่ย4 ไร่ 20 แปลงเนี่ย อันนั้นจะไม่สนใจเจ้าของนาเลยคุยกัน
เท่าตัวรถพอดี
ขึ้นรถไปนี่ ดันเลยปีนคะนาไปต่อดันคอเลยไม่สน เจ้าของนาบอกมันเกี่ยวอะไรอย่างงี้อุนาอะไรเล็กแท้เลย ปีนทีละ3-4 นาแล้วค่อยกลับรถมากินไปกินมา
เราถามกี่ไร่ครับ5 ไร่ กี่แปลง นี่แหละ
หมดนี่แหละ
มี ล้อนี่แหละเสารั้วล้อมหมดเลยข้ามไปปุ๊บเอ้าทำไมมันเล็กจังวะข้ามไปอีกปุ๊บเอ้า ทำไมมันเล็กจังวะเปิด GPS ดูโอ้โหยังกับ อันเนี้ยตารางมาคอสอะ
มันเหมือนสมัยโบราณแต่ก่อนเลยเนาะ
แต่มันก็เท่ากันนะแล้วทำไมทำเป็นล็อกล็อก มันไม่ใหญ่นะแต่ว่า มันจะข้ามมันก็กระเทินอะไปปุ๊บก็ไปปัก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 ไปงั้น
เหยียบคะนาพังหมดเลย
อ่ะมาดูกบกินเดือนเด้อวันนี้นี่แคเรีย
งานการไม่ทำงานการไม่ทำมาเที่ยวบ่อ
ดีแล้ว
ผู้สนับสนุนหลักของทุกวันนี้
ไปยางไปตัดไม้ไผ่มาให้ไปบ่มีเวียกก็ไปเล้าบวงไว้ให้ไป
จะได้กินบ่ล่ะ
<laughs> สายหน่อยครับวันนี้นี่ครับช่างมาทุกวันเลย คิดถึงทุกวัน
อย่าคิดถึงบ่อยเอ้ย
<laughs> ช่างมินกับช่างเขียว
เดี๋ยวมาดูกบกินเดือน
<laughs>
เกิดแกรกเกิดเยอะใจ
บอกแล้วต้องให้มาเห็นหน้าสุเศร้าจังบ่งอแง ยามมื้อเช้าจังมาลูบมาค้ำก่อนจังไปหม้องอื่น
ก๊อกแก๊กไปไหนหมดตะมิน
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
อีกหลังหนึ่ง
<laughs>
แจชุดอีกหลังหนึ่ง
คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า